พี่หน่อยอาชีพไหนออกรถยากสุดอะพี่ แม่บ้านรปภ
ง่าย
พนักงานรายวันเหรอพี่
ง่าย
รับจ้างทั่วไป
ยาก
กรีดยาง
ยาก
รับเหมาก่อสร้าง
ยาก
ข้าราชการ
ง่าย
รัฐวิสาหกิจ
ง่าย
พวกหมอลำอะพี่
ง่าย
นักร้องกลางคืน
ได้
ครูสอนเต้น
ง่าย
ผู้ดูแลผู้สูงอายุ
อันนี้ ยากนะ ถ้าไม่มีเครดิต
ขายลอตเตอรี่อะพี่
ง่าย
ขับแก๊ป
ง่ายเลย
ขับโบ๊ล่ะ
ออกได้
ค้าขาย
ง่าย
อาชีพฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ถ้ามีเอกสารชัดเจนง่ายนะ
อินฟู
influ ดู statement รายได้เป็นหลักได้ค่ะ
PR ล่ะพี่
PR พนักงานกลางคืนถ้ามีเครดิตง่าย
แคดดี้ล่ะ
แคดดี้ถ้าเป็นแคดดี้สนามมีหนังสือรับรองง่าย
เกษตรกร
เกษตรกรมีเล่มง่าย
แล้วเมียต่างชาติล่ะพี่
เมียต่างชาติได้เลยรับเงินผ่านบัญชีได้
ข้าราชการบำนาญ
ข้าราชการบำนาญง่าย
วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
วินมอเตอร์ไซค์ได้
แล้วต่างด้าวอ่ะ
ต่างด้าวออกได้
นายฮ้อยอ่ะ
นายฮ้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายง่าย
แล้วเซียนพระล่ะพี่
เซียนพระออกได้ทำรถผ่านมาแล้วค่ะ ใครที่ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ แล้วอยากจะให้พี่หน่อยช่วยดูเคสให้ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆลองมาปรึกษากันดูก่อน ทุกอาชีพมีความยากมีความง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะออกไม่ได้นะคะ ทุกอาชีพที่ว่ามาสามารถมีรถใช้ได้หมด อยากได้รถสวยๆโครงสร้างดีติดต่อมาหาพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ